ละเร็วมาก เจ้าอยู่ตรงนั้นงั้นหรืออ้าว น้อยเจ้าอยู่ที่ไหนกัน อ่ะเอ๊ะอะไรเย็นๆวืบๆอยู่แถวคอ อ่ะเกือบไปแล้ว ข้า ข้าขอยอมแพ้ข้ายอมแพ้ข้ายอมแพ้แล้ว พอแล้วข้าไม่สู้ข้าขอยอมแพ้ ร้ายกาจจริงๆทักษะการลอบสังหารแบบนี้หากไม่ได้เตรียมตัวมาดีๆแล้วก็ใครจะไปรับมือได้ล่ะใช่แล้วล่ะการที่เขาไม่ลงมือทำอะไรเลยถือเป็นความเมตตาอย่างยิ่งจากเขาแล้วล่ะ หมายเลขสามหมายเลขสี่ขึ้นมาบนเวทีได้แล้ว
พี่ห่าวสู้ๆนะ
เฟิงหาวจัดการเขาเลย
ท่านพ่อสู้เขาเจ้าค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วงั้นสินะ ข้าแทบจะทนเราไม่ไหวที่จะได้ประลองกับเจ้าแล้วละ หยานฉี คนผู้นี้คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดของศาลาจิวโหยใช่หรือไม่ แล้วพี่ห่าวจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่ต้องกังวล ถึงแม้ว่าปรากฏการณ์สวรรค์ของเขานั้นจะดูมีอันตราย แต่ก็ไม่ใช่ภัยพิบัติร้ายแรง พี่เฟิงห่าวนั้นเป็นผู้ที่มีโชค และเขาเองก็มีโชคชะตาของเขาเองอยู่แล้ว มหานรกจิวโย จานเทียนจือ อะเอ๊ะ นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกัน เหตุใดข้าจึงไม่สามารถควบคุมพลังแห่งความว่างเปล่าของข้าได้
โอ้พระเจ้านั่นมันพลังอะไรกันเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงกัน พลังชนิดนี้สามารถต้านทานพลังสูงสุดของข้าได้เลยงั้นหรือ ดูเหมือนว่ามันจะหงุดหงิดเป็นอย่างมาก หรือว่ามันจะมีความแค้นกับกายาศักดิ์สิทธิ์แห่งจิวโยอย่างนั้นหรือ ฮึไม่เบาเลยนี่ งั้นเจ้าก็ต้องเจอกับสิ่งนี้
อ่าแรงกดดันมหาศาลจริงๆข้าไม่ไหวแล้ว
ดูเหมือนว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ข้าจะควบคุมพลังที่รุนแรงเช่นนี้ในช่วงเวลาสั้นๆ เช่นนั้นข้าคงต้องปล่อยมันอาละวาดไปก่อน
โย ค้างโวย
จัดการมันซะ
ว้า ข้าคาดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนที่มีความสามารถพอที่จะต้านทานกับกายาสูงสุดแห่งจิวโยได้นะ เป็นไปได้ไหมว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นจะมีบุคคลที่มีพลังระดับเทพเป็นคนที่สี่แล้ว
ไอ้หนูน้อย เอานี่ไปกินซะ ความแข็งแกร่งของมันก็พอๆกับแมลงนั่นแหละ จงแหลกสลายไปซะ ตอนนี้ข้าสามารถควบคุมพลังแห่งความว่างเปล่าได้เพียงสิบส่วนเท่านั้น เทียบไม่ได้กับหลิงหยูเซินเลยที่เขาสามารถควบคุมได้ถึงสามสิบส่วน ตอนนี้ข้าทำได้เพียงแค่รับการโจมตีจากเขาอย่างนั้นหรือ
แม้ว่าร่างกายที่มีแปดทวารนั้นจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับกายาสูงสุดแห่งจิวโยใช่แล้วเด็กคนนั้นคงทนอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะ
การโจมตีของข้านั้นมีเพียงแค่พลังแห่งความว่างเปล่าอย่างเดียวคงไม่เพียงพออย่างนั้นใช่ไหม เช่นนั้นหากข้าใส่พลังจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และพลังแห่งทันสวรรค์เข้าไปด้วยกันล่ะ จานเทียนจือ สายฟ้าเชือดเฉือน
อ๋อ นี่มันมันจ้าซะเหลือเกิน
ดวงเนตรหวงเฉียน
ย่อ
พลังจากกายาศักดิ์สิทธิ์แห่งจิวโยนั้นช่างทรงพลังซะจริงๆ เป็นเพียงนักบุญระดับที่หนึ่งเท่านั้นยังกล้าจะมาสู้กับข้าอีกอย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นตายซะเถอะ
ว้า
ดีมาก พลังแห่งความว่างเปล่านั้นยังพอสู้ได้อยู่ ดาบและเงาดำของเขานั้นเป็นสองพลังที่มีความต่างชนิดกัน เขาจะสามารถควบคุมพลังที่ต่างชนิดกันเช่นนี้ได้อย่างไรกัน พลังเทวะควบแน่น
ว้า
อีกไม่นานเจ้าก็จะได้แหลกสลายเป็นชิ้นๆแล้ว สายฟ้าเชื่อเฉือนบบ้าเอ้ย ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์งั้นหรือ พลังดวงเนตร
เฮ้ย ว้า
ทุกครั้งที่ข้าใช้พลังเนตรแห่งหวงเฉียน มันจำเป็นต้องใช้พลังมืดสูงสุดเป็นอย่างมาก การรับมือสองด้านเช่นนี้ มันทำให้สิ้นเปลืองพลังมากเกินไป เช่นนั้นแล้วข้าต้องรีบจบศึกนี้ให้เร็วที่สุด